ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ พวกเราผูกพันไว้ในดวงใจเธอทูเหนือสิ่งอื่นใดอย่าได้ละ ลาต้องรักกันไว้และต้องรักกันไว้และต้องรักกันไว้ โอลูกเสือเชื้อชาติไทย สดชื่นแจ่มใส จิตใจร่าเริง
ลุงพลลุงพลอยู่ไหนลุงพลน่ะหัวหน้าทีมมาไม่มา จะเป็นหมันนะนะลุงพล
อ่ะต้องคู่กับป้าแตนด้วยนะต้องขึ้นหาป้าแตนมาด้วยอ้าวต้องรักกันไว้แล้วต้องรักกันไว้แล้วต้องรักกันไว้ อ้าวโอลูกเสือเชื้อชาติไทย สดชื่นแจ่มใส จิตใจร่าเริงเราล้วนต่างบันเทิงลื่นเริงเลิงไทยต้องรักกันไว้แล้วต้องรักกันไว้แล้วต้องรักกันไว้ จะอยู่แห่งไหน ไกลหรือไกล ต่างจิตต่างใจ ต่างสายสัมพันธ์อย่าเมื่ออยู่รวมกันผูกพันสายใจต้องรักกันไว้และต้องรักกันไว้และต้องรักกันไว้ ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ พวกเราผูกพันไว้ในดวงใจเธอทูเหนือสิ่งอื่นใดอย่าได้ละลาต้องรักกันไว้และต้องรักกันไว้และต้องรักกันไว้ มามาเริ่มร้องเพลงลำนำไล่ลำเฮฮาถึงข่าวสนุกสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์เอ้าถึงข่าวพวกเรามาถูกสมน้ำสมสุขกับสนุกพิลมอยู่ตั้งโลกโชครวมรักทุกคนละมาจากฝากไมตรีลำวงวันนี้สุขีลื่นลมเอ้าเอ๋ป้าเอ๋ป้าเอ๋ป้าละมาสุขใจหาไทยลื่นลมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ยมามาลำร้องเพลงลำนำไร่รำเฮฮาข้ามสนุกสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์อ่ะถึงข่าวละพวกเราพระสุขสมน้ำสมสุขกันสนุกพิลมอยู่ตั้งโลกโชครวมรักทุกคนละมาจากฝากไมตรีลำวงวันนี้สุขีชื่นชมอ้าวเอ๋ป้าเอ๋ป้าเอ๋ป้าละมาสุขใจหาใจลื่นลมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ยเอ้าใกล้ลอยกระทงแล้วเราเพลงลอยกระทงหน่อยเนาะแล้ววันเพ็ญละก็เดือนสิบสองนะก็นองเต็มมาตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงเอ้าลอยลอยกระทงเอ้าลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญเอาแก้วเราออกมารำวงรำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจเที่ยวเด้อวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันที่วันลอยกระทงลอยลอยกระทงเอ้าล ลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เจอดอกแก้วเรามาเล่นลำวงลำวงวันลอยกระทงลำวงวันลอยกระทงบุญละกระทงให้เราสุขใจบุญละกระทงให้เราสุขใจพวกเราลูกเสือชาวบ้านจงมาสมาสามัคคี จงสามัคคีและจงทำดีจงทำดีเอ้าจงทำดีจงมาทำดีที่สุดจงมาทำดีที่สุดเอ้าพวกเราลูกเสือชาวบ้านและจงมาสมานสามัคคี จงสามัคคีและจงทำดีเอ้าจงทำดี จงทำดีและจงมาทำดีที่สุดจงมาทำดีที่สุด เป็นพี่น้องกันละจะเออเอ้ยลูกเสือชาวบ้าน ถึงต่างถิ่นฐานก็รักกันเพื่อนใจเดียวเพราะพ่อแม่เดียวกันแล้วจะผูกพันกันกลมเกลียวรักกันแน่นเหนียวไม่จืดจางเหมือนฟ้าดินอาสามนิ้วชูมาจะเอ๋ยลูกเสือชาวบ้าน มือซ้ายจับประสานจะทำพันไม่สูญสิ้น วักเงินมาผูกคอพระราชทานจากองค์ผู้ยิ่ง ลูกเสือทางสิ้นและขอปฏิญาณทำความดี เอาเป็นพี่น้องกันและจะเอ๋ยลูกเสือชาวบ้านถึงต่างถิ่นฐานก็รักกันเหมือนใจเดียวเพราะพ่อแม่เดียวกันและจะผูกพันกันกลมเกลียวรักกันแน่นเหนียวไม่จืดจางเหมือนฟ้าดินอาสามนิ้วชูมาจะเอ๋ยลูกเสือชาวบ้าน ถึงต่างถิ่นฐานก็รักกันเหมือนใจเดียว เคยผ่านมาจะผูกพันกันกลมเกลียวอ้ออ้อรักกันแน่นเหนียวไม่จืดจางเหมือนฟ้าดิน ก็ขอขอบคุณนะคะโอ้โหรำสวยทุกคนเลยนะคะรำสวยทุกคนเลยประทับใจจริงๆเลย เดี๋ยวค่ะ
นะท่านผู้ชมสนุกสนานกันไปนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศรำวงย้อนยุคที่วัดโคกสมอนะฮะโอ้โหนะ สุดยอดจริงๆนะครับ
เอาละค่ะ
แต่ละจังหวัดแต่ละวัด
ต่อไปนี้นะคะ
นะที่เราไปนั้นก็มีความสนุกนะมีกิจกรรมมีรูปแบบ
จะเป็น กิจกรรมที่พวกเราภาคภูมิใจมากเลย
นะการ
ใน กระบวนการของลูกเสือชาวบ้านเรา
นำเสนอนะฮะในวัฒนธรรมแตกต่างกันไปเนาะนะครับผมนะฮะทุกพื้นที่นั้น
นะคะว่าลูกเสือชาวบ้านเราเนี่ย จะเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อชาติ
นะล้วนแต่สวยสวยงามงามนะฮะแล้วก็ควรค่าแก่การ
ศาสนา และพระมหากษัตริย์ นะคะและเราก็จะยึดมั่นนะคะ
อนุรักษ์เอาไว้อย่าง
ในความเป็นไทย
นะ มากๆเลยนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม
นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของเรานะคะ ความที่เราเป็นเอกลักษณ์ไทย
นะนี่คือโอกาสที่
ใน
การเป็นมาเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลนะฮะทำให้เราได้เห็นได้สัมผัสได้เจออะไรแบบนี้เนาะนะฮะ
อยู่ในเรียกว่าในสายเลือดของคนไทยด้วยกันตรงนี้เลย ค่ะ และขณะนี้นะคะ
นะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ
เราจะขอปฏิญาณตนให้ท่านเห็นถึงความเข้มแข็ง
นะฮะ ขอบคุณลุงพลป้าแตนด้วยนะที่ ให้โอกาสพวกเรานะ
ของ ลูกเสือชาวบ้านของเรา คนไทยทุกคนก็เป็นลูกเสือชาวบ้านทั้งสิ้นนะคะ แสดงรหัส ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
แม่นกน้อยนี่ก็เก่งมากๆนะ
ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสองข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสามข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ และในโอกาสนี้นะคะเรามีชุดโชว์จากลูกเสือชาวบ้านจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
โอ้ โอ้โห
โดยที่ยืนอยู่ด้านหน้านี้ ล้วนเป็นวิทยากรลูกเสือชาวบ้านซึ่งมาจากหลากหลายอำเภอแต่เป็นของจังหวัดพิษณุโลกทั้งสิ้นลูกเสือชาวบ้านของเราจะรวมตัวรวมใจกันนะคะเป็นหนึ่งเดียว
โอ้โห โอ้ไม่ธรรมดานะงานคืนนี้เนี่ย เออ
และเรามีแม่เลี้ยง
โชคดีจริงๆที่ได้มานะเนี่ย
แม่เลี้ยงคนนี้นะคะซึ่งเป็นเราจะใช้คำว่าเป็นนายทุนแล้วกัน
เออไม่มีที่สุรินทร์ไม่มี
ไม่ว่าที่เราจะไปไหนจะทำอะไรเนี่ยคุณนกน้อยก็จะช่วยเราตลอดเลยนะคะเพราะว่าเรามีมูลนิธิโดยมูลนิธิได้เงินมาจากไหนอ่ะก็เงินมาจากคุณนกน้อยนี่แหละค่ะหนึ่งล้านบาทนะคะในการทำกิจกรรม
โอ้ ว้าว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 สุดยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แต่เงินหนึ่งล้านเนี่ยเราไม่ใช้แม้แต่บาทเดียว
ครับ
เก็บหนึ่งล้านอยู่อย่างนั้น เราใช้เพียงดอกผล
ครับ
นะคะที่เราได้รับจาก
โอ้คุณแม่นกน้อยเนี่ยสุดยอด
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูพิษณุโลกไปฝากไว้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูพิษณุโลกนะคะหนึ่งล้านบาทเป็นกองทุนของลูกเสือชาวบ้านจังหวัดพิษณุโลกได้รับปีละ สี่หมื่น บาท
โอ้
ค่ะ สี่หมื่น บาทปีละ สี่หมื่น บาทเรามาทำกิจกรรมร่วมกันตลอดนะคะโดยคุณน้องน้อยเนี่ยเป็นผู้ที่เรียกว่าสนับสนุนของเราเป็นอย่างยิ่งเลย คุณน้องน้อยก็สวยวันสวยคืนรวยวันรวยคืนนะคะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงโอ้โหรีบมาจะอ่อนทั้งเฮงทั้งรวยเลยนะคะเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณงามความดีตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ มีน้ำใจงามมากเลยนะคะจะไปมอบอะไรอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
และในโอกาสนี้นะคะคุณน้องน้อยมีชุดโชว์พิเศษ
สวัสดีครับ
นะคะที่จะได้ให้พวก